ามเย็นนะครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ก็เหงาเหงาหน่อย วันใหม่ไม่ได้ออกมาเล่นนะมีแต่อุปอ ผมมีอะไรให้ได้นำเสนอครับท่านผู้ชม ตอนนี้ซอยเงียบมากซอยเงียบจริงๆ เราจะพาไปดูสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากให้แนะนำมากเลยครับท่านผู้ชม เห็นอะไรไหมท่านผู้ชมท่านใช่ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมอันนี้มันคือเปครับ เปใหม่ นี่มันคือเปครับ แต่จริงซื้อมาตั้งนานแล้วแหละเพิ่งมากลางวันนี้เนี่ย เป็นเปนะครับ นอนสบายมากเลย ผมเคยลองนอนมาแล้ว เอ่อท่านผู้ชม โอเค ไปกันต่อ ปออยู่ไหนเนี่ยไปไหนมาคะโอปอ
เรียกอ่ะ
ฮะ
ไปเรียกทำไม
ไม่นะครับ นั่นก็คือใครคะ
ฟูฟูค่ะ
ไม่ใช่ นี่คือคุณโอปอ จะมาทำอะไร
ผีผ้าห่มค่ะผีผ้าห่มคุณผ้าห่ม
<laughs> วันนี้โอปอจะมาในนามผีผ้าห่มนะคะ วันนี้จะมาทำอะไรคะ จะมา
ทำ ทำขี้ค่ะ
เอาดีๆปอ ไม่เอา
เออทำอะไรก็ไม่รู้นะคะที่มันอยู่ในแมปผลไม้
อ๋อ แมปผลไม้ในโรบ็อกนะ
<laughs> สวยไหม
สวยอยู่นะ
เปิดพัดลมหน่อยได้ไหมร้อนเออตุ๊กแกตุ๊กแกอยู่ตรงโคมไฟพี่ปิง
รู้สึก จิ้งจกไม่ใช่เหรอ
จิ้งจกก็คือตุ๊กแกตัวตุ๊กแกก็คือตุ๊ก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 แก
ตุ๊ก ตุ๊กแกมันอยู่หลังบ้าน อันนี้มีจิ้งจกครับท่านผู้ชม
ตุ๊ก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 แกกุ๊กแกกะกุ๊กกุ๊กโกโก
กระต่ายก็อยู่ตรงนู้น <laughs> กระต่ายตรงนู้นก็อยู่ที่เดิม
นี่ผีผ้าห่มจะมาทำผีเอ่ยทำซองสุ่มผลไม้
ซองสุ่มผลไม้ในโรบอก
เดี๋ยวเราที่พี่ปิงห้ามถ่ายเพราะว่าหนูจะทำเป็นซองสุ่มสุ่ม
ได้เลย เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันนะครับท่านผู้ชม
ที่เป็นน้ำแคดดี้ไม่ได้ขี้ก้อนมาลงตรง
แค่นี้ <laughs> นั่นแหละ แล้วนี่มันยี่มันขี้เป็นน้ำเหรอ
แคดดี้ขี้เป็นน้ำแคดดี้
มันเป็นแมวนะ
ใช่แคดดี้ขี้เหลวแคดดี้ท้องเสีย
เหรอ ใช่ อืม นั่นแหละท้องฟ้าสวยมากเลยครับท่านผู้ชม
ลาเม ลาเมลาเมลา
หมอเต้น Help Me Up มากเลยครับ ตอนมืดๆผมเคยเต้นนะ
ลาเม ลาเมลาเมลาเม
Oh baby gonna take me up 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 oh เฮ้ย ไม่ใช่สิร้องผิด ขอเพียงแค่เธอนะ help me up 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 oh night oh baby gonna และฉันจะทำให้เธอพอใจ I gonna when you free my ooh Hustle my want me you I got can you see me up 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 oh night oh baby gonna gonna fa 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 oh night I gonna when you see my ooh
I got it around there you flow I got จับจูแบดิเดียวอัพการปินโดได้ได้เชยใหญ่ก็ไม่ได้ว่าจะไม่ได้ว่าก็ไม่ไกลนะสหายนะส
เรามั่วมากเลย
ไม่รู้นะก็คงดูได้ดินะมองว่าเราก็รู้ได้ใช่ไหมว่าได้รู้ได้ก็ใช่ไหมไม่ใช่กันนะ เออ
แหละ ร้องไม่รู้เรื่องร้องอะไรนี่ไม่เข้าใจเลย
พี่ปิงดู หนูไม่รู้นะมันไปเอง ฉันเองก็คงจงเลยที่ได้ทำมาแล้วเอาเอาเอา อ่ะ
สวัสดี
หนูบ้าหนูเปิดคลิปแล้ว
สวัสดีว่าไง ถ่ายตัวเองหรือว่าถ่ายพี่เนี่ย
ถ่ายพี่อ่ะ
จริงเหรอ
จริงไม่เจอก็ดูดิ
เออจริง อืมก็ไม่รู้ว่าเอ้ยพลังเวท พลังเวท เอามาให้พี่ได้ละ โอปอ อีกแล้ว
นี่พี่ปิงทำใหม่นะคะ ไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบนั่งให้ดูนะคะอุ้ยไม่ไปดีกว่ากลัวตุ๊กแก
ตัวตุ๊กแก อืม
แม่ทำอะไรพัง
แม่นะไม่ใช่เธอ แม่จะทำอะไรพังเธอ
ว่าไงปอจะทำไงต่อ จะตัดกระดาษ
นี่นะมันมาอย่างนั้นเนอะนะจะมามันไม่ได้ทางแรกหรอกเดี๋ยวจะจะว่าก็จานละเอ้ย เอ้ย เอ้ยอยู่ในบ้านเนี่ย อยู่ในบ้านเนี่ย ฉันมีกระโดดผิดไม่ยอม โอ้ยโอ้ย
ตอนนี้ผมก็รอปอนะครับก็คุยกันไปเรื่อยๆเนี่ย จะว่าไปผมก็ไม่ได้ทำคลิป เต้นเพลงตั้งนานแล้วนะไม่ได้เต้นตั้งนานแล้ว เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคลิปเต้นเพลงให้ดูนะครับแล้วก็เป็น High End Go to the Gamer ได้เร็วๆนี้ถ้ามันอัปเดตถ้า Avatar World อัปเดตเมื่อไหร่ผมก็จะอัปเดตเฮ้ยผมก็จะมา ถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าอัปเดตเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงเอกฟุตบาท ตรงนั้นในเกม Avatar World กับ ในรายการปิงไฮ Go to the Gamer นะครับ เมื่อไหร่คุณโอปอมจะมาก็ไม่รู้นานละ นานละเขาไปหาอะไรทำก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะกินข้าวแล้วหิวข้าวแล้วตอนนี้ วิธีสอนเทคนิคการทำอันนี้นะครับการทำ เอ่อแบบสมัยก่อนนะครับที่เป็นเป็นแบบ เอ่อยังไงอะ ที่เป็นแบบทำมืออะทำมืออะเอฟเฟกต์มืออะอันนี้คือเบื้องหลังนะถ้าเป็นเงี้ย ทำเงี้ย <laughs> <laughs> เคาะเป็นดนตรี นี่โอปอมาแล้ว
นี่อันนี้ข้าวหนูดูดิ
ข้าว อันนี้คือข้าว
อร่อยนะ
อันนี้เอามาทำอะไรเนี่ย
ชิมไหม
เอามาทำอะไรเนี่ย
อร่อย อร่อยนะ
เจ้าเจ้าดินสอสีเหรอ เจ้าสีมาวาดรูปเหรอ
ไม่ หนูเอามากิน หนูหิวหนู
มันกินได้เหรอ
นี่ไอติมนะ ไอติม
เออ เอาเข้าไป ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นวันใหม่สักเท่าไหร่เด้อ วันใหม่ไม่อยากออกมาขี้เกียจ ไม่รู้อ่ะ
ขี้เกียจสุดๆไปเลยค่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ดูคอมพิวเตอร์อยู่สบายใจเฉิบเลย
เล่นเกม Roblox เหรอ
มันไม่ได้เล่นเกมน้องดูน้องดู
แล้วทำอะไร
เอส พี ดี
ติ่ง เอส พี ดี เหรอ เอ้ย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 ไม่ธรรมดาวันใหม่ติ่ง เอส พี ดี จัด โอ้โห
นี่นะคะ จะบอกว่าแข็งแรง มันแข็งแรงจริงๆนะทุกคน เราต้องกดแน่นๆก่อน
ขณะนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงและได้แล้ว
นี่นะคะ มันแข็งแรงจริงๆนะคะ มาถึงตัวแล้วนะคะ แข็งแรง
ดูเจอไม่ได้เห็นอะไรใช่ไหม ไม่ได้เห็นอะไรหน้าอนาถใช่ไหม
อันนี้นะคะ ไม่เอานะ มันทำลายข้าวของนะ แล้วก็โยนทิ้งไป โยนไปนู่นเลยอ่ะ มาระบายสีกัน เอ้ย ยังแอบถ่ายอยู่อีกแล้วก็
ร้องเหมือนตอนนั้นซีร้องที่แบบอ้า